เอาเลยเอาเลยไอ้ทำไมวะ
โอเค พี่หนุ่มครับนิดนึงครับพี่เป็นไงบ้างครับเกมวันชกของสายเลือดวันนี้ครับ
อาวุธเขาก็โอเคอยู่นะครับแต่ไปติดถอยเยอะตั้งแต่ติดถอยเยอะติดถอย
ครับ อืม ลูกถอยได้ไหมที่ทำให้พ่ายแพ้วันนี้ครับ
ผมว่าเขาไม่เหมือนแบบกล้าๆกลัวๆเหมือนกล้าๆกลัวๆดูชกกล้าๆเวลาฉายได้ก็ไม่ค่อยฉายเท่าไหร่เตะตีนสองตีนก็หยุดอย่างเงี้ยแล้วก็ถอยอีกอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่เขาแข็งแรงเขาแข็งแรงเขาแข็งแรงครับ
ต้องยอมรับผู้ชกเรามาแข็งแรง
ใช่เขาแข็งแรง
แล้วโดยรวมพอใจผลงานของน้องไหมครับ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะวันนี้ไฟนี้ไปติดถอยเนี่ยติดถอย
อืม อืม
ใจ ต้องไปฝึกใจเพิ่ม
อืมเหมือนไม่ค่อยมั่นใจครับ
ใช่ไม่ค่อยกล้าออกอาวุธเท่าไหร่ออกทีนึงเข้าปุ๊บแล้วก็ ทำเขาได้แล้วก็ถอยอีกแล้วทีนี้ถอยอย่างเดียว
สามยกนี้บรรยากาศดูได้เปรียบเขาพอสมควรเลยครับ
5-2 3-1
2-3-1
ใช่
หน้าต่อมากต่อนะอ่ะสายเลือด
หลงตีนหมดแล้วตอนนั้น
คุยได้กับแฟนมวยทางบ้านหน่อยน้องชาย
ก็ขอบคุณที่เชียร์ครับเต็มที่ครับ
มันวันนี้มันหมดไหมด้วย
ก็
ดูเหมือนขาขวาเราเจ็บไหม
นิดหน่อยครับ
มัน
เจ็บไหมครับหรือว่า
นิดหน่อยครับ
อ๋อ
ฮะ
เออเอาโอเค
แพ้เหรอ
นี่ก็บรรยากาศหลังเกมนะสายเลือดนะเอาใหม่เอาใหม่
ก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับน้อง ครับนี่บรรยากาศหลังเกมของ
เดี๋ยวไปดู